สวัสดีนะครับทุกท่านนี่ก็ผมมา ที่หน้างานแถวถมแล้วนะครับตอนนี้แถวลง โอเคก็เพิ่งมาจากบ่อ นี่ก็น่าจัดมาใหม่นะครับไดนาแพ็คแม่ ถ้าเรื่องรถบดก็ต้องไดนาแพ็คนะครับผมยกให้ไดนาแพ็ค นี่ก็ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ผมว่าไดนาแพ็คนี่สุดยอดแล้วนะครับสำหรับรถบดนี่ แม่ใช้ดีนะครับ คนอื่นเขาไม่ทราบเหมือนกันแต่ผมยกให้ไดนาแพ็คนะครับถ้าเป็นรถบด สาไกก็ดีเหมือนกัน อันนี้ก็น่าจะเป็นสัญชาติสวีเดนหรือเปล่าไดนาแพ็ค ก็จำไม่ได้แล้วนะครับ มันจะมีรถบด อินเกอร์ซอแลมนะครับ ก็เป็นสัญชาติสวีเดนเหมือนกันเมื่อก่อนก็ดังเหมือนกันตอนนั้นกับไดนาแพ็คก็คู่แข่งกันเลยนะ ตอนนี้ก็รถก็มาลงเลยนะครับตอนนี้ โอ้ยังอีกเยอะนะฝั่งนู้นยังไม่ได้ลงเลยครับนี่ก็ลงฝั่งนี้ก่อน นี่เป็นดำเลยนะครับ38นี่แค่นี้ก็จิ๊บจิ๊บนะครับ ไม่บดนี่ก็มีอันติดล่มนะครับต้องบดเลยนะครับรถถึงจะถอยมาเทได้ โอเคครับ ทำเอาไว้ขนหินนะครับ โอ้ทำมา พิเศษเลย โอ้ โอ้โห อย่างลั่นเลยครับด้านในก็ทำเป็นกระดูกครับแกนเหมือนกันเอาไว้กัน ดำ พื้น จะได้ไม่ ผุเร็วเกินไปครับ แล้วก็ V-Loader ก็ มาดูอีกสักนิดนึงใกล้ๆก็เป็น 950G ครับคันนี้ก็โอ้ไม่มีคันเล็กๆเลยของแกนะครับ รถใช้งานก็โอ้โหจัดใหญ่ๆ ทุกประเภทเลยรถ อันนี้ก็ กำลังมาจะตัก ไม่สำหรับคันนี้ก็ 950 นี่สเปคคร่าวๆก็ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันนี้ก็โอ้โหส่วนใหญ่โรงโม่เขาจะใช้อยู่เหมือนกันนะครับรุ่นนี้ แรงก็น่าจะอยู่180 กว่าได้หรือเปล่า ก็ประมาณนั้นครับถ้ารถใหญ่ขนาดนี้ มาตรฐานก็น่าจะอยู่ที่160 กว่า50 กว่านะครับ wheel loader รุ่นใหม่ๆนี้ อันนี้ก็ใหญ่นิดนึงก็ผมก็ตีไปอยู่ประมาณ180 90ส่วนบุ้งกีนี่ก็ bucket แกก็น่าจะ3 กว่านะครับเกือบ4ได้ครับ ได้อยู่แต่ว่าถ้า4นี่ผมว่ายังไม่ถึงครับขนาด น่าจะ3 ครึ่งครับ ถ้า4นี้ผมดูโรงโม่แกน่าจะใหญ่กว่านี้นะครับ4 คิว นี่ก็ค่อยๆดันครับไม่ต้องเยอะเกินไป แล้วก็แกมีบทอีก นี่ก็วิ่งอยู่ประมาณ4 วันนะเมื่อกี้ที่ถามคนขับ10 ล้อโอ้โหก็เยอะอยู่เหมือนกัน ก็เกือบใกล้จะสุดแล้วนะครับฝั่งนี้ นิดเดียวแล้ว ประมาณพรุ่งนี้ก็ น่าจะต่อฝั่งนู้นได้แล้วครับ มาชมอีกสักนิดนึงครับก่อนที่จะจบคลิปนะครับอันนี้ก็26นะครับฟูโซ หัวปลาดุกนะครับมา นี่ก็รถน้ำก็มาแล้วนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวน่าจะไปแถวนู้น แถว ไปที่บ่อหรือเปล่า อันนี้ก็เพิ่งมารถแถวนี้ รถฝุ่นหน่อย ดูครับนวบอ๋อฝุ่นนี่ฟุ้งเลย มาดูพี่ใหญ่ของเราตอนนี้กำลังจะลงมา น่าจะรอให้26ถอยเทก่อนครับ ครับตอนนี้ก็ กำลังถอยมานะครับ26แม่ดำ เกือบจะแตกเลยนะครับ ประตูก็ทำมาใหม่ หูก็ทำมาใหม่เหมือนกัน มาดูแกลงครับ ผมก็จะถอยไปนิดนึง ไม่ พอครับ ไม่ จมมิดล้อเลย เดี๋ยว แต่ แม่ มาดู เอา ยก ได้เลย แม่ ร่วงอย่างเร็วเลยนะเมื่อกี้ อันนี้แกกำลังจะไปยกดำแล้ว 26นี่ก็ แรงเหมือนกันครับทางค่ายของมิตซู โอ้26ก็ไม่เหลือเหมือนกันอัดเต็มกล่องเลย ออกข้างรวม นี่ มาดูแกจะดันแบบไหนครับ แม่ แรงแกนี่เหลือๆจริงๆครับ ด้ามมาอย่างดีเหมือนกันครับ สำหรับ บุงกี โอ้ กองใหญ่ๆนี่ แม่ โอ้โหเอาอยู่เลยนะครับ รถใหญ่ๆนี่ไม่ผิดหวังจริงๆครับเวลาดันนี่ มาดูกองนี้ครับ อืม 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 อันนี้ก็ต้องเก็บงานด้วยรถเกรดอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้ เดี๋ยวก็เราจะมาดูฝีมือของคนขับรถเกรดอีกสักคลิปหนึ่งครับ หลังจากแกถมเสร็จนะครับ อืม อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe นะเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ของแกนี่ก็เล่นแคทกับวอลโว่นะครับ สำหรับเครื่องจักรหนักนะครับแม่ อืม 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 แม่ ถ้ารุ่นเซียมนี่ก็น่าจะอยู่ที่ 650B ครับ รถตักเซียม ก็ใช้งานดีอยู่เหมือนกัน อืม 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 โอเคครับผมก็จะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็ฝาก ประชาสัมพันธ์นิดนึงใครที่อยากเป็น เจ้าของในเครือข่ายของโกมัตสุนะครับอย่าลืม เดี๋ยวผมจะทิ้ง